สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ช่วงนี้ฟุตบอลเยอะเหลือเกินครับ โดยเฉพาะฟุตบอลไทยไม่ว่าจะเป็นทีมชาติ ทีมเยาวชน แล้วก็ทีมสโมสร ตอนนี้กำลังแข่งอยู่นะครับ สโมสรตัวแทนจากประเทศไทยกำลังลงสนามนะครับ แข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ในแมตช์ที่สองนะครับ ตอนนี้กำลังแข่งก็คือเมืองทองยูไนเต็ดพบกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับ แข่งที่สนามจอนจูเวิร์นคัพสเตเดียมของ ชุนบุกฮุนไดนะครับ ตอนนี้กำลังแข่งก็ถ่ายทอดสดทาง บี จี Sport นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะ ทุ่มหนึ่งนะครับ การท่าเรือ เอฟ ซี นะครับต้อนรับการมาเยือนของ Lion City Sailor นะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกา ที่ปทุมธานีสเตเดียม ก็ถ่ายทอดสดทาง บี จี Sport แล้วก็ พี พี ที วี นะครับ เอช ดี สามารถรับชมได้ครับ เวลาหนึ่งทุ่มตรง สืบเนื่องนะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ย ผมพูดถึงเรื่องมาดามแป้งไป เยือนนะครับ อินโดนีเซีย สมาคมฟุตบอลอินโดนีเซีย อีริกโทเฮียก็ได้ให้การต้อนรับอย่างดีครับ ก็เป็น วาระโอกาสที่ดีนะครับที่ ตัวแทนนะครับ ของสมาคมประมุขสมาคมเราเนี่ยได้เดินทางไปเยี่ยมเยือนสมาคมฟุตบอลของอินโดนีเซีย ซึ่งในปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย อินโดนีเซียได้ทำผลงานโดดเด่นขึ้นมามากครับ ผ่านเข้ารอบฟุตบอล โลกรอบ สิบแปด ทีมสุดท้าย แล้วก็สร้างผลงานได้ดีครับ เสมอออสเตรเลีย แล้วก็เสมอซาอุดิอาระเบีย และกำลังมุ่งสู่การลุ้นนะครับ การไปฟุตบอลโลก รอบสุดท้ายปี สองพันยี่สิบหก ที่สหรัฐอเมริกา ก็ขอให้กำลังใจนะครับ แต่ว่าวิธีการทำทีมเนี่ยมันแตกต่างกันครับ กับทีมชาติไทยเรา ก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วครับ ทางใครเวมันครับ ต่างคนต่างสร้างต่างคนต่างคิด เป็นวิธีการของแต่ละชาติที่จะนำพาฟุตบอลในชาตินั้นๆน่ะเดินทางไปสู่จุดมุ่งหมายนะครับ สู่การขยับชั้นขึ้นไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกต่อไป เพราะว่าย่านอาเซียนของเราเนี่ยย่ำอยู่กับที่มานานแล้วครับ ก็สมควรที่จะขยับขยายออกจากพื้นที่ได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฟุตบอลในโลกใบนี้เนี่ยเขาพัฒนาเทคนิคกันไปไกลมากครับ แล้วก็เราจะเป็นจะต้องพัฒนาลีกภายในของเราเนี่ยให้ทัดเทียมเสมอกับชาติต่างๆในเอเชียนะครับ เพื่อที่จะ ให้บรรยากาศฟุตบอลไทยเนี่ยเจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไป แมตช์ที่เรากำลังจะทำการแข่งขันเนี่ยในวันที่ สิบเอ็ด ที่ถึงนี้นะครับ เราจะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ ในแมตช์แรกคือวันที่ สิบเอ็ด ก็คือในทัวร์นาเมนต์ แห่งเกียรติยศก็คือทัวร์นาเมนต์คิงคัพนี่ครับที่ชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพ ในครั้งที่ ห้าสิบ ครั้งนี้นะครับมาซาดะอิชิอิ ได้ตัดตัวผู้เล่นโดยใช้ตัวผู้เล่นที่เป็นแกนหลักแกนเดิมนะครับบางส่วน และตัวผู้เล่นที่เป็นซูเปอร์สตาร์บางส่วนครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยอย่างที่อิชิได้พูดไว้ครับคือต้องการลองตัวผู้เล่นใหม่ๆ เพื่อจะพัฒนาทีมไปสู่อนาคตนะครับในอีก ห้าหก ปีข้างหน้าที่เราจะต้องลุ้นไปฟุตบอลโลกกัน ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราควรจะมองเห็น และตอนนี้เราเดินมาตามเส้นทางของ Japan Way เดินมาตามเส้นทางของทีมในย่านเอเชียอย่างชัดเจนครับ ส่วนทางด้านทีมชาติอินโดนีเซียทีมชาติจีนเนี่ย เขาจะมีวิธีการอย่างไรเนี่ยก็คิดว่าเป็นแนวทางที่ดีนะครับอาจจะเหมาะสำหรับประเทศของเขาก็ได้ แต่สำหรับของเรานะครับ แฟนบอลส่วนใหญ่แล้วนะครับที่มองเห็นร่วมกันมาการพัฒนาฟุตบอลไทยของเราเนี่ยได้เริ่มต้นมาหลายสิบปีแล้วครับทำให้ฟุตบอลไทยของเราเนี่ยเป็นฟุตบอลที่มีแฟนบอลติดตามยาวนาน และก็ส่วนใหญ่แล้วจะเข้าใจโครงสร้างของฟุตบอลไทยดีว่านักเตะเรามีศักยภาพอย่างไร แล้วก็ถึงเวลาหรือยังครับที่เราจะก้าวไปสู่ระดับเอเชีย ตามที่เราพยายามที่จะสร้างทีมในลักษณะนี้มานานแล้ว สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ครับเป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับตั้งแต่ต้นปีมาเราสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับขึ้นมาถึงสิบกว่าอันดับตอนนี้เราอยู่ในอันดับท็อปร้อยของโลก และจุดมุ่งหมายก็ต้องดีขึ้นเรื่อยๆครับในวันที่ สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ในทัวร์นาเมนต์ คิงส์คัพ ก็เป็นการแข่งขันใน FIFA Day นะครับ International A Match ซึ่งจะทำให้ ranking FIFA เราขยับเพิ่มขึ้นถ้าเราสร้างผลงานได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นแมตช์ที่เจอฟิลิปปินส์หรือแมตช์ที่เราจะต้องเจอซีเรียหรือทาจิกิสถานในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ค่อนข้างที่จะมีการโปรโมทประชาสัมพันธ์เยอะนะเพราะว่าทางจังหวัดสงขลาเนี่ยเขาจัดงานนี้ยิ่งใหญ่ครับทางนักฟุตบอลเองก็มีความตื่นเต้นครับเอกนิษฐ์ปัญญาก็บอกว่าเคยไปเตะแล้วเสียงเชียร์เนี่ยดีมาก นักเตะทุกคนอยากจะลงใต้ครับ พี่น้องเราทางปากใต้เนี่ยเชียร์บอลมันแล้วก็ให้กำลังใจนักเตะอย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยนักเตะทีมชาติไทยเราเนี่ย การไปเล่นในปากใต้เนี่ยทำให้ทุกคนอยากจะไปเลยครับ ติดทีมชาติชุดนี้นะครับไปเตะในบรรยากาศปากใต้บ้านเรานะครับ ที่สนามกีฬาติณสูลานนท์เป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวครับกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดด้วยถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สร้างความคึกคักให้กับแฟนบอลชาวใต้พอสมควรครับ ครั้งนี้รวมทั้งซุปเปอร์สตาร์รุ่นใหม่รุ่นเก่าไปหมดครับ แต่สำหรับออย่างที่ผมพูดในคลิปคลิปคลิปหนึ่งนะผ่านมาแล้วหลายคลิปแล้วแหละ เรื่องจูดเบลนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งจูดเบลจะมาร่วมทีมชาติไทยอย่างแน่นอนครับแต่จะเป็นหลังจากนี้ไปอาจจะเป็น FIFA Day ในช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือต้นปีหน้า ตัวนี้ต้องรออาการ confirm อีกครั้งหนึ่ง แต่ในทัวร์นาเมนต์แข่งขันคิงส์คัพเนี่ย ทางด้านจูดเบลนะครับยังติดภารกิจกับสโมสรคือคอร์โดบาในลาลิก้าสองสเปนอยู่ครับเขายังแข่งในบอลลีกเขาอยู่ในช่วงนั้น ก็ไม่สามารถจะมาร่วมการแข่งขันได้ แต่การแข่งขันในครั้งนี้นะครับ เราก็มีนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาเยอะครับรับรองมันแน่ครับทีมชาติไทยยุคนี้เป็นฟุตบอลที่มีคุณภาพนะ เป็นฟุตบอลที่ดูแล้วเพลินตาแล้วดูค่อนข้างที่จะ มีเทคนิคการเล่นที่ยอดเยี่ยมครับ มันเริ่มต้นมาจากในลีกเรานะครับที่เราพัฒนากันมาเรื่อยๆจนคุณภาพนักฟุตบอลไทยเนี่ยขยับขึ้นมารวมทั้ง ที่สำคัญที่สุดคือโค้ชมาซาดะอิชิได้วางรากฐานฟุตบอลไทยในยุคใหม่เนี่ยเริ่มต้นเปิดศักราชใหม่มาตั้งแต่เดือนมกราคมผมบอกไว้เลยครับ นี่คือยุคใหม่ที่แท้จริงของทีมชาติไทยเลยและเรากำลังจะก้าวไปสู่ระดับเอเชีย และจะพยายามไปสู่ระดับโลกให้ได้นะครับให้เร็วที่สุด อ่าอย่างที่ผมพูดคลิปที่แล้วคืออินโดนีเซียเขาก็มีทางของเขานะครับในการพัฒนา ทางอินโดนีเซียเองก็มั่นใจว่าเขาสามารถพัฒนาเยาวชนและเขาสามารถเสริมทัพได้โดยที่มีการวางแผนไว้อย่างรัดกุม ก็ผมคิดว่ามันคนละทางนะมันคนละเรื่องกันเลยมันคุยกันไม่ได้หรอกครับมันคนละปรัชญาคนละความคิดครับคนละแนวคิดกันเลยกับทีมชาติไทยตอนนี้ ในระบบ Japan Way เนี่ยเขาไม่มีจุดตรงนี้เรามีพีระมิดสองยอดเรามีครอบครัวฟุตบอล เรามีระบบการพัฒนาอย่างที่ผมบอกครับ มีขั้นตอนการพัฒนา ทีมชาติไทยมีการพัฒนาเยาวชนมีการพัฒนาโค้ช แล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์สร้างครอบครัวฟุตบอลสี่อย่างครับคือหัวใจหลักของ Japan Way ซึ่งตอนนี้นะครับ ทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยก็มีการประชาสัมพันธ์นะครับผ่านมาทาง เพจ เอฟ เอ Thailand แล้วก็เพจช้างศึกฟุตบอลไทยนะครับ เป็นประจำแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายครับที่นำเสนอก็ติดตามได้ครับทาง Facebook นะครับจะได้รู้ความเคลื่อนไหวของทางฟุตบอลไทย อาจจะทางสมาคมอย่างโดยตรงนะครับ แล้วก็ทางการพัฒนาโค้ชนะครับก็มีการอบรมโค้ชนะครับมีการ พัฒนาผู้ฝึกสอนสำหรับฟุตบอลเนี่ยให้กับโค้ชในประเทศไทยเราอย่างเข้มข้น ทางด้านเยาวชนเราก็อย่างที่เห็นนะครับ ทั้งชุดเซอร์เดตทั้งชุด ยู ยี่สิบ ชุด ยู ยี่สิบสาม ก็มีนิชิกายะแล้วนะครับกำลังครบองค์ประกอบครับทีมชาติไทยชุดใหญ่อิชิเองก็กำลังขมักเขม้น ในการเตรียมทีมนะที่จะสร้างทีมยุคใหม่ขึ้นมาเพื่ออนาคตเนี่ย ทุกอย่างมันมันไปตามวัฏจักรของมันครับ ซึ่งมันไปคนละเรื่องกับกับวิธีการคิดของเพื่อนบ้านเราเวียดนามเนี่ยก็ยังสับสนอยู่ไม่รู้จะเอาแนวทางไหนครับเพราะว่าตั้งหลักยังไม่ได้ หลังจากที่โค้ช ปาร์คได้มาวางพื้นฐานไว้อีกแบบหนึ่ง นะครับแล้วก็โค้ชฟิลิปทุสเย่ก็จะมาวางอีกแบบหนึ่ง เสร็จแล้วสรุปแล้วก็ยังไม่มีอะไรครับ จนคิมซังซิกมาเนี่ยก็คิดไม่รู้คิมซังซิกจะทำยังไงครับทีมเวียดนามตอนเนี้ย ก็คิดว่าจะเดินไปแนวทางผสมผสานไปก่อน สำหรับทีมชาติมาเลเซียก็ข่าวแว่วๆมาจะมีการโอนตัวผู้เล่นก็ไม่สามารถจะโอนได้ เนื่องจากผิดกฎของฟีฟ่าครับ ฟีฟ่าเองเขาบอกว่าจะต้องมาถ้าเป็นชาวต่างชาติจริงๆเนี่ยต้องมาอยู่ในประเทศนั้นๆให้เกินห้าปีก่อน ถึงจะสามารถโอนสัญชาติได้เอาโอนตัวเข้ามาเล่นในทีมชาติได้หรือ จะต้องมีส่วนเกี่ยวพันเกี่ยวดองกันตั้งแต่ปู่ย่าตายายครับต้องมีหลักฐานพิสูจน์ด้วย ฟีฟ่าถึงจะอนุญาตให้โอนตัว อันนี้มันก็เป็นกฎระเบียบที่ทางมาเลเซียไม่สามารถจะโอนตัวผู้เล่นได้ครับ ในบางตัวที่เขา มีความมุ่งหมายไว้ตอนนี้ว่าเขาจะโอนตัวผู้เล่น แต่สำหรับทีมชาติไทยเนี่ย เราก็ไปตาม way ของเราครับทางทางอินโดนีเซียเขาจะไปในลักษณะแบบไหนเนี่ยเอริกโทเฮียเขามีความสามารถก็ให้เขาทำไปครับ เพราะว่าเขา เล่นในหมากนี้แล้วแหละหมากที่ผมบอกไว้เลยครับว่าเป็นหมากที่แก้ยาก เป็นหมากที่ต้องใช้ความสามารถระดับสูงนะฮะ ความสามารถระดับสูงแล้วต้องใช้เงินระดับเยอะด้วย ตรงนี้เอริกโทเฮียเขามั่นใจ อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะ ก็ให้เขาก้าวเดินไปใน way นั้นครับ แต่ส่วนที่จะมาสร้างพีระมิดสองยอดสร้างครอบครัวฟุตบอลคงไม่มีครับ และที่สำคัญนะถ้า ผมผมขอพูดกับเพื่อนๆทุกคนเลย ถ้าระบบฟุตบอลเนี่ยในประเทศใดๆก็ตามเนี่ย ถ้า football family ไม่มีมันไปไม่ได้ครับ มันจะไปได้ไปได้ก็ไม่ไกลนะครับ เพราะว่าหลุดจากผู้นำผู้นำไม่ได้อยู่ชั่วตลอดกาลนะ มันมีการเปลี่ยนวาระนะครับ ถ้าหลุดไปมันสานต่อไม่ได้ เพราะว่าคนที่อยู่มาก คือคนที่อยู่ประจำกับฟุตบอลเนี่ยในแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่ใช่ประธาน หรือว่านายกสมาคมนะ เพราะว่าท่านเหล่านั้นก็จะไปตามวาระของท่าน ไม่มีใครอยู่ชั่วกัปชั่วกัลป์หรอกครับ แต่คนที่จะอยู่คู่กับวงการฟุตบอลไทยก็คือนี่แหละครับ football family football family มันจะส่งทอดไปในรุ่นพ่อรุ่นลูกไปเลยครับ ตรงนี้แหละครับเป็นความยั่งยืนนักเตะก็ไม่ได้อยู่ตลอดนะ โค้ชก็ไม่ได้อยู่ตลอด มันจะมีที่อยู่ตลอดอยู่สองอย่างนะ ถ้าท่านดูให้ดีนะ ถ้าท่านดูให้ดีนะครับ คือยอด พีระมิดทางด้านฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา แล้วก็วงกลมตัวนี้แหละ มันอยู่ตลอดเลย ในยอดพีระมิดต่างๆ เหล่านี้เขาไม่ได้เขียนนักเตะซูเปอร์สตาร์นาย A นาย บี ไว้บนยอดฝั่งขวานะ เขาไม่ได้เขียนไว้นะครับ เขาไม่ได้เขียนว่าโค้ชอิชิหรือว่าโค้ชนิชิกายะ หรือว่าเป็นโค้ชซิโก้ไว้บนยอดพีระมิดนะเขาไม่เขียนนะครับ เขาเขียนว่าเป็นยอดพีระมิดทางด้านฝั่งมืออาชีพ และวงกลมเขาคือ football family ก็คือครอบครัวฟุตบอล แล้วก็ทีมชาติไทย แล้วก็ทางด้านฝั่งซ้ายคือยอดพีระมิดของ นักเตะทางด้าน หรือว่ากองเชียร์ทางด้านสมัครเล่น สามอย่างนี้มันอยู่คู่กับวงการฟุตบอลไทยไปชั่วกาลนานครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าไม่สร้างสามอย่างนี้มันจะไปครบองค์ประกอบ เพราะว่าเราเป็นชาติเอเชียครับ ชาติในเอเชียของเรา passion เรามันยังไม่ตรงเท่ากับยุโรป มันทำให้เราสู้เขาไม่ได้ ถ้าไม่มี football family เราเดินไม่ได้ครับ ผมบอกแค่นี้แหละสรุปให้สั้นๆเลยนะครับ ในคลิปนี้ว่า ถ้าไม่มีสามประการแก้วสามประการนี้เนี่ย ฟุตบอลในย่านเอเชียไม่สามารถที่จะพุ่งทะลุไปสู่ระดับโลกได้ครับ ไปก็ไปยาก ไปก็ไปแบบวูบวาบไม่ไม่ไม่สามารถที่จะอยู่ตรงนั้นได้นาน ก็จะหล่นลงมาอีก ถ้าอยากไปอย่างเจริญรุ่งเรืองอย่างอย่างแน่นอนอย่างยั่งยืนเนี่ยต้องมีสามอย่างนี้ ครอบครัวฟุตบอลพีระมิดยอดซ้ายฝั่งกองเชียร์และฝั่งมือสมัครเล่น และพีระมิดยอดขวาฝั่งมืออาชีพสามอย่างนี้ต้องผูกพันกันแล้วก็ส่งพลังให้กัน ตรงนี้แหละครับจะสามารถสำเร็จได้ อันนี้เป็น way ของไทยเรานะ เป็น way ของ Japan way ที่เรากำลังสร้างกันอยู่ ส่วนอินโดนีเซียจีนหรือประเทศอื่นๆเขาจะสร้างแบบไหน ก็เป็นแนวคิดของเขาครับ คนละอย่างคนละเรื่องกันเลย ดังนั้นจะมาเปรียบเทียบหรือมาพูดคุยกันว่ามันอันไหนดีไม่ดีไม่ได้หรอกครับ รักใครชอบมันครับ เราจะเดินไปเส้นทางนี้ ให้สุดเส้นทางครับ ร่วมให้กำลังใจทีมชาติไทยกันต่อไปครับ
กีฬาเขาว่าเป็นดา วิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์
ทางไทยรัฐทีวีนะฮะจะถ่ายทอดสดรายการนี้มาให้เราชมถึงบ้านสำหรับผู้ที่อยู่ ต่างภาคนะครับไกลๆ ก็รอให้กำลังใจครับรอดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการแข่งขันถ้วยอันทรงเกียรติคือคิงส์คัพในครั้งนี้ครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์